สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปปั่นจักรยานกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับอยู่ในเขตจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีแล้วก็ติดด้านอำเภอปากช่องโดยติดหลายจังหวัดเลยเขาใหญ่นี่ก็เป็นที่ขึ้นชื่อมากนะสำหรับนักปั่นที่จะไปปั่นจักรยานที่นี่เพราะว่าเส้นทางเนี่ยภูมิประเทศเนี่ย เป็นภูเขาสูงชันนะหลายท่านก็เคยไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยปั่นจักรยานขึ้นเขาใหญ่มาก่อนแต่ถ้าเคยไปมาแล้วจะรู้ว่าเส้นทางนี้เอาเรื่องเลยนะครับเพราะทางเนี่ยมันจะคดเคี้ยวที่สำคัญก็คือว่ามันจะขึ้นเนินเยอะมากนะครับเราปั่นทางลาดปกติเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่นะปั่นขึ้นเนินชันๆเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับจุดสตาร์ทของผมในวันนี้ก็คือที่ด่านเนินหอมนะด่านเนินหอมก็อยู่ทางฝั่งปราจีนบุรีด่านเนินหอมขึ้นมาถึงเขาใหญ่ตรงสามแยกเขาใหญ่เนี่ยก็ระยะทางก็ประมาณ30 กิโลเมตรนะเส้นทางก็ สวยงามนะเป็นป่าแบบร่มรื่นเลยนะแต่ว่า จะชันตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ทเลยนะครับเราสามารถจอดรถบริเวณด่านได้นะด่านจ่ายเงินค่าธรรมเนียมที่ด่านเลยไปนิดนึงมีที่จอดรถแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาปั่นจักรยานนะไม่เสียค่ารถเข้าอุทยานเพราะว่าเรามาปั่นจักรยานที่เขาใหญ่นี่ฟรีนะครับเราจ่ายแค่ค่าธรรมเนียมของ คนที่เข้าไปในอุทยานแค่นั้นเองส่วนรถก็จอดไว้บริเวณนั้นตรงนั้นก็จะมีห้องน้ำเราสามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เปลี่ยนแบบเสื้อผ้าที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นเสื้อสำหรับปั่นจักรยานนะครับอุปกรณ์ต่อมาที่จำเป็นก็คือหมวกครับหมวกควรจะมีทุกคนนะครับไม่ว่าเราจะปั่นที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยหมวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับป้องกันอุบัติเหตุต่างๆได้นะเป็นอย่างดีแล้วต้องมีอะไรอีกไปปั่นเขาใหญ่ตัวนี้ครับเรดาร์อยู่ด้านหลังมันจะส่งสัญญาณมาที่ไมค์เป็นเรดาร์ของ Garmin นะครับจะส่งสัญญาณมาที่ไมค์ Garmin เพื่อเตือนให้รู้ว่ามีรถมาข้างหลังก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นจะเป็นจุดสัญญาณเตือนว่ามีรถเข้ามาใกล้ระยะห่างเป็น100 เมตรเลยนะครับนะเวลาถ้ารถเคลื่อนที่เร็วเราก็จะได้รู้จุดมันจะวิ่งเข้าหาเราเร็วนะทำให้เรารู้ว่าโอเคข้างหลังเนี่ยมันจะมีรถที่ตามเรามานะครับเราก็ต้องพยายามชิดขอบทางให้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัยถ้ามีรถตามมา2คันมันก็จะโชว์เป็น2จุดเลยนะก็ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยเรดาร์มันก็สามารถจับได้หมดนะครับโอเคมีอะไรอีกนะด้านหน้าก็ควรจะมีไฟนะไฟกระพริบเตือนสัญญาณถึงแม้เราจะปั่นเวลากลางวันเนี่ยแต่ไฟกระพริบเนี่ยทำให้รถที่สวนทางมาเขาเห็นเราเนี่ยตั้งแต่ระยะไกลบางทีจักรยานสีดำคนปั่นก็ใส่ชุดสีมืดๆดำๆอะไรอย่างนี้นะสังเกตดูผมใส่ชุดสว่างๆแล้วจักรยานนี่สีแบบส้มแจ๊ดเลยนะมองเห็นแต่ไกลเลยแต่ถ้าเป็นสีมืดๆทึมๆเนี่ย ถ้ามีไฟกระพริบติดด้านหน้าก็จะช่วยได้แล้วตัวเรดาร์ด้านหลังมันก็จะเป็นไฟกระพริบด้วยแต่ถ้าไม่มีเรดาร์ก็ควรจะมีไฟที่อยู่ด้านหลังด้วยนะเป็นไฟสีแดงกระพริบสีแดงเนี่ยมันจะเห็นตั้งแต่ระยะไกลเลยนะครับโอเค คราวนี้มาถึงจักรยานที่ใช้ปั่นเนี่ยเสือภูเขาก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเฟืองหลังอัตราทดมันจะใหญ่มันจะมีจานใหญ่ที่เฟืองหลังหรือสเตอร์นะฮะ เฟืองอาจจะขึ้นไปถึง50เลยทำให้ เบาแรงเวลาที่เราปั่นขึ้นเขาเนี่ยมันจะเบาขาเรานะทำให้ไปได้เรื่อยๆนะครับถึงแม้มันจะไม่เร็วมากแต่ว่าชันยังไงมันก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเฟืองด้านหลังเนี่ยเป็น28หนักเกินไปนะครับก็ควรจะเป็นประมาณสัก34ถ้าผมแนะนำนะ34หรือ36ได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะมันก็ จะเบาเวลาเราขึ้นเนินชันๆเนี่ยมันก็สามารถไปได้เรื่อยๆนะฮะรอบขาก็อาจจะมากขึ้นเวลาขึ้นเนินชันๆแต่ว่า ค่อยเป็นค่อยไปนะครับมันจะค่อยๆกระเทิบกระเทิบกระเทิบไปทีนิดแต่ก็ไปรอดนะแต่ว่าถ้าเฟืองหนักเนี่ย ขึ้นไปปุ๊บเสร็จเลยครับนะไม่มีแรงกดต่อไปเพราะว่ามันหนักมันจะมีความหนักหนักมากขึ้นเรื่อยๆตามความชันความชันเราจะวัดเป็นเกรดนะครับตั้งแต่ 0% คือพื้นราบแล้วก็ 1% 2% 3% 4% 5% 10% 90% นี่คือตั้งฉากนะ45 องศาไม่มีอยู่แล้วเราไม่มีปัญญาปั่นแน่นอนที่เขาใหญ่เนี่ยค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 6-8% ถ้าบางช่วงก็ 10% นะจากด่านเนินหอมขึ้นมาถึง3แยกเขาใหญ่นะครับแต่ว่าที่ผมจะไปวันนี้ก็คือ จากเนินหอมขึ้นไปถึง3แยกเขาใหญ่และจาก3แยกเขาใหญ่ขึ้นยอดเขาเขียวอีกนะตรงนั้นเนี่ยบางจุดขึ้นไปถึง 16% เลยนะ14 15 ก็เรียกว่าชันเอาเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเฟืองนี่จำเป็นมากต้องเป็นเฟืองที่ใหญ่นะจานใหญ่ด้านหลังนะครับก็สัก36นะด้านหน้าเนี่ยจานเล็กยิ่งเล็กมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเบาขามากขึ้นเท่านั้นนะครับมีอะไรอีก รองเท้านะครับรองเท้าที่ อย่างที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นรองเท้าผ้าใบธรรมดานะก็จะเหมาะนะครับเพราะว่าบางทีเวลาขึ้นทางชันๆเนี่ยเราสามารถเอาขาได้ลงได้เลยแต่ถ้าใครชอบใส่รองเท้าแบบคลีตนะเวลาลงเนี่ยเราจะต้องปลดคลีตก่อนบางทีพอจักรยานเราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ เกียร์เบาไปแล้วปรากฏว่าไม่มีแรงที่จะปั่นต่อปรากฏว่าเกือบจะหยุดเลยนะเกือบจะหยุดปุ๊บเนี่ย แล้วเราปลดคลีตไม่ทันก็คือเอาเท้าออกจากบันไดไม่ทัน ผลคืออะไรครับล้มนะอาจจะบาดเจ็บได้มั้ยถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังไม่ชำนาญก็ใช้ รองเท้าที่เป็นแบบผ้าใบจะดีกว่านะครับครับทีนี้มาพูดถึงเส้นทางปั่นจักรยานบนเขาใหญ่นะครับนะ ท่านที่มีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าก็จะคุ้นเคยกับเส้นทางที่มีความสูงชันนะครับแล้วก็มีความคุ้นเคยกับ ความอดทนนะ endurance ในการปั่นระยะทางไกลๆนะครับนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ช่วง30กิโลเนี่ยเราใช้เวลาถ้าเป็นมือใหม่ผมว่าอาจจะขึ้นไปถึง 2-3 ชั่วโมงเลยนะกว่าจะไต่ขึ้นมาจากด่านเนินหอมขึ้นมาถึง3แยกเขาใหญ่นี้นะครับก็เรียกว่า สาหัสกันนะสำหรับนักปั่นมือใหม่แต่ถ้ามีประสบการณ์มาบ้างแล้วก็ลองมาหาประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาที่เขาใหญ่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกนะครับนะแต่ว่าถ้า ให้ดีไปกว่านั้นอีกมันจะมียอดเขาเขียวครับยอดเขาเขียวนี่ จากเนินหอมมาถึง3แยกเขาใหญ่ว่า สาหัสสากรรจ์แล้วนะแต่ว่าจากสามแยกเขาใหญ่เนี่ยขึ้นไปถึงยอดเขาเขียวที่ 1,200 กว่าเมตร สูงที่สุดในภาคกลางเนี่ยตรงนั้นเนี่ยสุดยอดนะฮะถ้าขึ้นได้นะครับเส้นทางจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรเท่าไหร่ในช่วงแรกๆเพราะว่ามันจะขึ้นขึ้นสูงสูงต่ำๆแต่ว่านับตั้งแต่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ที่ตีนเขานะครับขึ้นไปเนี่ยทางมันจะชันดิ่งขึ้นไปเลยนะดิ่งขึ้นไปตั้งแต่ 3-4% 5% 6% 10% หนักสุดก็คือก่อนถึงยอดเขาเขียวเนี่ยประมาณ 15-16% นะช่วงบริเวณผาเดียวดายนะ600 เมตรเองจากผาเดียวดายไปถึงยอด เขาเขียวนะครับ600 เมตรแต่เป็น600 เมตรที่สาหัสสากรรจ์มากนะครับเพราะว่าชันตั้งแต่ 10 ถึง 16% เลยพอผ่านตรงนั้นไปเนี่ยก็จะเจอ ค่ายของทหารอากาศซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณนั้นนะตรงนั้นเรียกว่าผาตอมใจก็เป็นจุดสูงสุดที่เปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมได้สำหรับเราปั่นจักรยานเนี่ยเราก็สามารถปั่นขึ้นไปถึงบนนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากว่าจะฝ่าฟันไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ลำบากลำบนนะมาครั้งแรกเนี่ยกว่าผมจะขึ้นไปจากศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ขึ้นไปถึงที่เขาเขียวนะครับ เกือบ2 ชั่วโมงนะก็คือปั่นขึ้นไปได้สักพักหนึ่งพอเจอเนินสัก 8-9% ก็ต้องจอดแล้วก็ทำไงครับจูง <laughs> จูงจักรยานขึ้นไปเพราะว่าทางชันเกินไปไม่สามารถปั่นไหวนะครับแล้วก็พอเจอทางชันเหลือสัก 5-6% ก็ปั่นต่อนะปั่นต่อไปพอเจอชันสัก 10% ก็หยุดต่อเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยจะเจออย่างนี้ทุกคนนะครับแต่ว่าพอเรามีประสบการณ์มากขึ้นมาปั่นที่เขาใหญ่บ่อยขึ้นเนี่ย ความถี่ในการจูงขึ้นก็จะน้อยลงเหมือนกับร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับมีเคล็ดลับนิดนึงนะครับถ้าคิดจะมาเขาใหญ่เนี่ยลองหาเทรนเนอร์มาดูถ้าเป็นพวก smart trainer นี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะแล้วเราก็ปั่นกับแอปพวกแอป Zwift นะฮะมันจะมีในแอปเนี่ยมันจะมีเส้นทางที่ขึ้นเขาแล้วเราลองปั่นขึ้นเขาดูหาเส้นทางขึ้นเขาที่สูงประมาณสัก 1,000 เมตรเลยนะ 1,000 เมตร 1,000 เมตรก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ 1,000 เมตรแล้วก็ ความลาดชันก็อาจจะมี 4-5% 6% จนถึงประมาณ 10% ผ่านไปได้เนี่ยนะแล้วก็เพิ่มเส้นทางที่มันชันมากกว่านั้นอีกอาจจะเป็น 15% 16% ใช้เวลาฝึกแต่ว่าไม่ใช่แค่ 2-3 วันอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับอาจจะต้องใช้เวลาฝึกเป็นเดือนๆฝึกปั่นกับเทรนเนอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยจนเราคุ้นเคยกับความชันนะแล้วก็สามารถปั่น endurance ได้ปั่นขึ้นเขา1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงผ่านได้เนี่ยแสดงว่าร่างกายเราเริ่มพร้อมแล้วพร้อมที่จะมาลุยเขาใหญ่กันนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปถึงยอดเขาเขียว เมื่อถึงยอดเขาเขียวแล้วต้องทำอะไรรู้ไหมทานข้าวไข่เจียวนะข้าวไข่เจียวในตำนานนะครับในตำนานเพราะว่าเป็นที่ล่ำลือกันมากคือ ในนั้นเนี่ยมีร้านอาหารของเป็นร้านค้าสวัสดิการอยู่วันนั้นนะครับมีร้านเดียวแล้วมีเมนูเดียวคือไข่เจียวและที่สำคัญก็คือว่ารอนานมากนะข้าวไข่เจียว1จานเนี่ยเราอาจจะต้องรอตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงเลยแม้กระทั่งไปวันธรรมดาก็เหอะนะวันธรรมดาคนก็ไม่ได้ น้อยแล้วนะครับช่วงนี้นะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปพูดถึงบางทีรอจนท้อนะฮะคือผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ทานเลยนะจน แม่ค้าที่ทอดไข่เจียวคุยฟังว่า วันนี้ได้กินแน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะก็ต้องตามคิวก็ทำตามคิวรันไปเรื่อยๆนะครับนะโอเคคือเราปั่นเกินชั่วโมงแน่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยคาร์โบไฮเดรตในร่างกายเราถูกใช้จนหมดแล้วร่างกายต้องการอย่างมากคือคาร์โบไฮเดรตหรือ carb นะฮะเราต้องเติม carb เข้าไปนะเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปให้พลังงานกับร่างกายของเรานะฮะก็ทำให้เรา มีแรงที่จะปั่นต่อได้นะครับยอดเขาเขียวไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงมาทีนี้ตอนลงเนี่ยต้องระวังมากเพราะว่าเส้นทางเนี่ยลาดชันมากนะมันจะชันคือเราขึ้นชันแล้วชันเท่าไหร่เนี่ยเวลาลงมันก็ชันเท่านั้นนะครับเพราะเบรกนี่สำคัญนะครับถ้าเป็นริมเบรกนะเป็นริมเบรกนะก็ต้องระวังพอสมควรนะครับเพราะว่าพอเบรกนานๆแล้วเนี่ยมันจะมีความร้อนยิ่งถ้าใครใช้พวกล้อที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเวลาเบรกกำเบรกแรงๆนานๆเนี่ยนานต่อเนื่องเราปล่อยไม่ได้นะปล่อยรถมันจะพุ่งไปเลยนะเวลาเรากำเบรกกับล้อริมเบรกกับล้อคาร์บอนเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะบางคนบอกร้อนถึงขั้นแบบ ยางละลายเลยยางเบรกนะครับเพราะ แนะนำก็คือดิสเบรกนะรถปัจจุบันส่วนใหญ่ก็เป็นดิสเบรกไปแล้วนะถ้าเป็นดิสเบรกนี้ก็ปลอดภัยสูงกว่านะครับแล้วก็เบรกหลังอย่าลืมนะห้ามเบรกหน้าอย่างเดียวนะถ้าเบรกหน้าก่อนเนี่ยหัว คว่ำนะเป็นซูเปอร์แมนเหินไปเลยนะต้องเบรกหลังนะครับเบรกหลังค่อยๆเบรกไปเรื่อยๆ แล้วตอนลงเนี่ยอย่าปล่อยให้รถเร็วแล้วค่อยเบรกนะครับบางทีมันเบรกไม่อยู่แล้วอาจจะขมำไปได้ ต้องเบรกตั้งแต่ตอนรถเริ่มลงเลยแล้วก็เลี้ยงเบรกไปเรื่อยๆให้ความเร็วเนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ยิ่งต่ำยิ่งดียิ่งปลอดภัยถ้ารู้สึกว่าความเร็วเอาไม่ค่อยอยู่แล้วเบรกหน้าช่วยด้วยนะครับคนก็ถนัดครึ่งๆเบรกหลัง50เบรกหน้า50ตามความรู้สึกของเราอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะของแต่ละคนนะครับค่อยๆลงเรื่องใหญ่คือค่อยๆลงยิ่งถ้าฝนตกเนี่ยต้องค่อยๆคาลงมาเลยครับนะเราใช้ speed ไม่ได้ยกเว้นว่าคนที่เขาชำนาญแล้วถ้าเป็นพวกมือโปรเนี่ยเขาทิ้งลงมาด้วยความเร็วแต่ว่าพวกนั้นเขาจะกะถูกนะแต่ว่าที่แน่ๆคือช่วงทางโค้งเนี่ยทุกคนไม่สามารถลงเร็วได้นะครับเพราะว่า ลงมาชันแล้วเจอทางโค้งอีกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วจนลงมาถึงข้างล่างก็จะมาเจอสามแยกเขาใหญ่ตรงสามแยกเขาใหญ่เนี่ยไปได้2ทางครับเลี้ยวขวากับเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะไปถึงน้ำตกเหวสุวัตจะผ่านน้ำตกผากล้วยไม้ก่อนแต่เส้นนี้เนี่ย หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะตอนไปถึงผากล้วยไม้เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะจากผากล้วยไม้ไปเหวสุวัตทางมันจะดิ่งลงไปเลย ดิ่งลงไม่หมายความว่าไงรู้ไหมครับตอนขาขึ้นเนี่ยเราต้องไต่เขาขึ้นไต่เขาแบบชันๆระดับประมาณ 10-12% อะไรนะกลับขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็กลับขึ้นมามันก็จะมาเจอตรงสามแยกเขาใหญ่ถ้าไปทางซ้าย ตรงต่อไปเนี่ยก็จะมาถึงบริเวณที่ทำการ ก็มาถึงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยจากตรงนี้ตรงต่อไปข้างหน้าเนี่ยก็จะไปเจอที่ทำการละที่ทำการอุทยานก็มีร้านค้าร้านอาหารมีห้องน้ำเราสามารถพักตรงนั้นได้ ถ้าจะไปต่ออีกนะครับ ก็จะไปถึงหอดูสัตว์นะไปถึง ปล่องชมนมเพื่อนนะครับ ที่มีเป็นปล่องดินที่มีช้างมากินนะถ้าตรงต่อไปก็เป็นจุดชมวิวกม30แต่ไปแค่นั้นก็พอนะเพราะว่าจากกม30เนี่ยมันจะเป็นทางลงเขาละลงดิ่งยาวไปนู่นเลยครับ ไปถึงด่านเขาใหญ่ที่ปากช่องนะแล้วก็ต้องกลับเส้นทางเดิมนะครับกลับเส้นทางเดิมผ่านมาถึงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปถึงสามแยกเขาใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็เลี้ยวขวากลับลงไปที่ด่านเนินหอมเหมือนเดิม ทั้งหมดเส้นทางที่ผมปั่นเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด 115 กิโลเมตรพอดีนับจากสตาร์ทที่ด่านเนินหอม แล้วก็กลับลงไปที่ด่านเนินหอม อันนี้ก็ใช้เวลาตลอดทั้งวันนะครับนะก็อาจจะหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับมือใหม่นะฮะมาครั้งแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะลองแค่ด่านเนินหอมมาถึงสามแยกเขาใหญ่ก็พอนะประมาณ 30 กิโลเมตร แล้วก็พอมีประสบการณ์มากขึ้นครั้งหน้ามาอาจจะเพิ่มระยะทางให้มันมากขึ้นนะครับ เมื่อมาบ่อยๆเข้าเริ่มคุ้นเคย ต้องซ้อมบ่อยๆ เรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ในการปั่นจักรยานคือต้องซ้อมนะไม่ซ้อมเนี่ยร่างกายก็จะหมดแรงไปไม่สามารถมี power ที่จะมาไต่เขาใหญ่ได้ เมื่อมีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว ลองขึ้นไปยอดเขาเขียวครับนะสุดยอดของนักปั่นที่มาเขาใหญ่ก็คือยอดเขาเขียวนั่นเองนะโอเคครับ วันนี้ก็คง ได้รับความรู้แล้วก็สาระไปบ้างพอสมควร พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ ถ้าดูผ่านทาง YouTube อย่าลืมนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆ ดีๆ แบบนี้ออกมาเนี่ย ก็จะได้ไม่พลาด ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ